สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้อธิบายการบวกเลขฐานไปแล้วนะครับ วันนี้ในสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาอธิบายและยกตัวอย่าง การลบเลขฐานนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ เรายกตัวอย่างเป็นเลขฐาน 2 และเลขฐาน 8 และก็เลขฐาน 16 นะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ เราก็ยังจะอยู่กันที่เลขฐาน 2 ฐาน 8 และฐาน 16 นะครับ เลขฐาน 2 นะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวเลข 2 ตัวนะครับ ก็จะมีเลข 0 แล้วก็เลข 1 นะครับ แล้วก็เลขฐาน 8 นะครับ ก็จะประกอบด้วยตัวเลขทั้งหมด 8 ตัวนะครับ จะเป็นเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 6 แล้วก็เลข 7 นะครับ ถัดมาครับจะเป็นเลขฐาน 16 นะครับ จะเป็นเลข 0 ถึงเลข 9 นะครับ แล้วก็จะมี A B C D E F นะครับผม เพิ่มมาอีก 5 6 ตัวนะครับ ขออภัยครับ ก็ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างนะครับ ที่ผมได้นำมายกตัวอย่างในการลบเลขนะครับ เราเริ่มกันที่เลขฐาน 2 กันก่อนเลยนะครับ เลขฐาน 2 นะครับ ที่ผมได้เอามายกตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข 110 นะครับ ฐาน 2 ลบด้วย 111 ฐาน 2 นะครับ อย่างตัวแรกนะครับ จะเป็นเลข 0 นะครับ เลข 0 ลบเลข 1 นะครับ ซึ่งเลข 0 ครับไม่สามารถลบเลข 1 ได้นะครับ เราก็ต้องทำการยืมนะครับ เลข 0 ตัวนี้นะครับ จะไปทำการยืมเลข 1 ตัวข้างหน้าครับ เลข 1 ตัวข้างหน้าก็จะเหลือ 0 นะครับ ในการยืมเลขฐานนะครับ ในกรณีที่ยืมมา 1 นะครับ เราจะบวกตามจำนวนเลขฐานของแต่ละฐานนั้นๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ เลขฐาน 2 นะครับ เรายืมมา 1 นะครับ เราก็จะบวกเข้าไป 2 นะครับ ซึ่งเลข 0 ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 2 แล้วเลข 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการลบกับ 1 ก็จะเท่ากับ 1 ครับ ส่วนถัดมานะครับจะเลข 1 ตัวนี้ครับ จะมีค่าเท่ากับ 0 แล้วนะครับ ก็จะทำการยืมเช่นเดิมนะครับ ก็จะยืมเลข 1 ตัวด้านหน้านะครับ ตัวด้านหน้าก็จะเหลือ 0 นะครับ ตรงตัว 0 ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 2 นะครับ ซึ่งเลข 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการลบเลข 1 นะครับ ก็จะเหลือ 1 เหมือนเดิมครับ ซึ่งคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็จะเป็น 111 ฐาน 2 นะครับ ส่วนข้อถัดมานะครับ จะเป็น 10100.11 นะครับ ลบด้วย 0 ขออภัยครับ 1001.10 ฐาน 2 นะครับ ตัวแรกครับจะเป็นเลข 0 ลบเลข 1 ครับ เลข 0 ลบเลข 1 ครับ ก็จะเหลือ 1 ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเลข 1 ลบเลข 1 นะครับ 1 ลบ 1 ครับ ก็จะได้ 0 อย่าลืมใส่จุดไว้ด้วยนะครับ ถัดมาครับเป็นเลข 0 ครับ ลบเลข 1 ซึ่งเลข 0 ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถลบเลข 1 ได้นะครับ เราจึงต้องทำการยืมนะครับ 0 ตัวนี้ไปยืม 0 ตัวนี้มานะครับ 0 ตัวนี้นะครับก็จะเหลือลบ 1 ครับ ซึ่งเพราะว่าเรายืมมา 1 แล้วนะครับ แล้ว 0 ตัวนี้นะครับจะกลายเป็นเลข 2 และเลข 2 นะครับ จะทำการลบเลข 1 ก็จะเหลือ 1 ครับ ลบ 1 ตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถลบเลข 0 ได้นะครับ ให้เราไปยืม 1 ตัวข้างหน้ามานะครับ 1 ตัวข้างหน้าก็จะเหลือ 0 นะครับ ตัวนี้นะครับจากที่เป็นลบ 1 ครับ เรายืมมา 2 ก็จะกลายเป็นว่าลบ 1 บวกเข้ากับ 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ 1 นะครับ 1 ลบ 0 จะเท่ากับ 0 นะครับ ไม่ขออภัยครับ 1 ลบ 0 จะมีค่าเท่ากับ 1 นะครับ ถัดมาครับจะเป็นเลข 0 นะครับ ลบเลข 0 ก็จะได้ 0 ครับ ต่อมานะครับจะเป็นเลข 0 ตัวนี้นะครับ ลบกับเลข 1 นะครับ ซึ่งไม่สามารถลบกันได้นะครับ เราก็จะทำการยืมเช่นเดิมครับ เลข 0 ตัวนี้ครับไปยืมเลข 1 ตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้าจะเหลือ 0 นะครับ แล้วตัวนี้จะกลายเป็น 2 นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเลข 2 ลบกับเลข 1 ก็จะได้เท่ากับ 1 ครับคำตอบของข้อนี้ก็จะเป็น 1011.01 นะครับ ครับถัดไปก็จะเป็นการยกตัวอย่างเลขฐาน 8 นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่ก็จะเป็นโจทย์นะครับเลขฐาน 8 ที่ผมได้นำมายกตัวอย่างนะครับ ข้อแรกนะครับจะเป็น 724 ลบกับ 428 นะครับ ก็ตัวแรกนะครับจะเป็นเลข 4 นะครับ ลบกับเลข 8 ซึ่งไม่สามารถลบกันได้นะครับ เราก็จะทำการให้เลข 4 ตัวนี้ครับยืมนะครับ 2 ตัวด้านหน้าครับ 2 ตัวด้านหน้าถูกยืมไป 1 นะครับ ก็จะเหลือ 1 อย่างที่ผมอย่างตัวอย่างเลขฐาน 2 เมื่อคู่นะครับ เมื่อคู่นะครับเป็นการยืมเพิ่มมาอีก 1 นะครับ แต่ว่าในการเพิ่มนะครับ ในการยืมเพิ่มนะครับ จะเพิ่มตามเลขฐานนะครับ อย่างฐานเมื่อกี้จะเป็น 2 นะครับ ยืมมา 1 ก็จะเพิ่มมา 2 นะครับ แต่ว่านี่จะเป็นเลขฐาน 8 นะครับ เรายืมมา 1 นะครับ มันจะเพิ่มไปอีก 8 นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า 4 ตัวนี้นะครับ บวกกับ 8 นะครับ จะกลายเป็น 12 นะครับ ซึ่งเลข 12 ตัวนี้นะครับ ก็ทำการลบอยู่กับเลข 8 นะครับ 12 นะครับ ลบกับ 8 จะเหลือ 4 นะครับ ถัดมาครับจะเป็นเลข 1 ลบกับเลข 2 ครับ ซึ่งไม่สามารถลบกันได้นะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ทำการยืมเลข 7 ตัวด้านหน้านะครับ เลข 7 ตัวด้านหน้าถูกยืมไป 1 เหลือ 6 นะครับ เลข 1 ตัวนี้นะครับ ยืมมา 8 นะครับ ก็จะเป็น 9 ครับ จะเป็น 9 ลบ 2 นะครับ 9 ลบ 2 จะมีค่าเท่ากับ 7 นะครับ เลข 6 เลข 7 นะครับ เมื่อคู่โดนยืมเป็น 1 จะเหลือ 6 นะครับ ก็จะเป็น 6 ลบกับ 4 เหลือ 2 ครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะครับ จึงกลายเป็น 2 4 ขออภัยครับ 274 ฐาน 8 นะครับ ถัดมาอีกข้อหนึ่งนะครับผม ข้อ 2 นะครับ จะเป็นเลข 6523.727 ขออภัยครับ 732 ฐาน 8 นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ลบด้วยนะครับ 5364 นะครับ จุด 565 ฐาน 8 นะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือเลข 2 ลบกับเลข 5 นะครับ ซึ่งไม่สามารถลบกันได้ ดังนั้นเลข 2 ครับ จึงทำการยืมเลข 3 ที่อยู่ด้านหน้านะครับ 3 ตัวนี้ก็จะเหลือ 2 นะครับ ส่วนเลข 2 ตัวนี้นะครับจะกลายเป็น 10 นะครับ เนื่องจากบวกเข้าไปอีก 8 นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า 8 ขออภัยครับ ก็จะกลายเป็นว่า 10 ตัวนี้นะครับ ลบ 5 นะครับ ก็จะเหลือ 5 ครับ ถัดมาครับจะเป็น 2 นะครับ 3 ที่เมื่อคู่นะครับโดนยืมไป 1 จะเหลือ 2 2 ตัวนี้ไม่สามารถลบกับ 6 ได้นะครับ จึงยืมเลข 7 ตัวข้างหน้าครับ เลข 7 ถูกยืมไป 1 นะครับ จะเหลือ 6 แล้วก็เลข 2 ตัวนี้นะครับ เมื่อยืมมานะครับ จะบวกเข้าไปอีก 8 นะครับ จาก 2 นะครับ จะกลายเป็น 10 10 นะครับ ลบกับ 6 นะครับ จะเหลือ 4 ครับ แล้วก็ 6 ตัวนี้นะครับ จะลบกับ 5 ก็เหลือ 1 ครับ อย่าลืมใส่จุดด้วยนะครับ ถัดมาครับเป็นเลข 3 นะครับ ลบกับเลข 4 ครับ ซึ่งเลข 3 นะครับ ไม่สามารถลบเลข 4 ได้นะครับ เลข 3 จึงต้องไปยืมเลข 2 ที่อยู่ข้างหน้านะครับ เลข 2 ตัวนี้ครับโดนยืมไปจะเหลือ 1 นะครับ เลข 3 จะบวกเพิ่มมาอีก 8 นะครับ 8 บวก 3 นะครับ จะได้ 11 ครับ จะกลายเป็นว่านะครับ 11 ลบ 4 นะครับ 11 ลบ 4 ก็จะเหลือ 7 ครับ ถัดมาครับเป็น1ลบ6นะครับ ซึ่งไม่สามารถลบได้ครับ ก็เราจะทำการยืมเลข 5 ด้านหน้านะครับ เลข 5 ตัวนี้โดนยืมเป็น 1 จะเหลือ 4 นะครับ ตรงนี้นะครับยืมมา 8 นะครับ บวกอีก 1 เป็น 9 ครับ จะเป็น 9 ลบกับ 6 นะครับ จะเหลือ 3 ครับ เลข 4 นะครับ ลบ 3 ก็จะเหลือ 1 ครับ เลข 6 ครับ ลบเลข 5 ก็เหลือ 1 นะครับ และคำตอบของข้อนี้นะครับก็จะเป็น 1137.145 นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการยกตัวอย่างเลขฐาน 16 นะครับผม ครับตัวอย่างแรกนะครับของเลขฐาน 16 นะครับ ก็จะเป็นเลข 3 นะครับ 3 AD ฐาน 16 ลบด้วย 2 2 E ฐาน 16 นะครับผม ก็เรามาดูกันที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น D นะครับลบ E นะครับ D ตัวนี้นะครับ D ตัวนี้จะมีค่าขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทดไว้ตรงนี้นะครับ D ตัวนี้นะครับจะมีค่าเท่ากับ 13 นะครับ จะกลายเป็นว่า 13 นะครับ ลบกับ e นะครับ e ตัวนี้ซึ่งมีค่า e เป็น 14 นะครับ จะไม่สามารถลบกันได้นะครับ ดังนั้น ตัว d ตัวนี้นะครับ จะต้องไปยืมตัว a ที่อยู่ด้านหน้านะครับ d ตัวนี้นะครับ ยืมตัว a ตัว a ตรงนี้มีค่าเป็น 10 นะครับ โดนยืมเป็น 1 จะเหลือ 9 ครับ แล้วก็ตัว d ตรงนี้นะครับ เดิมที่มีอยู่ 13 นะครับ บวกเพิ่มไปอีก 8 เป็น 21 นะครับ ขออนุญาตครับ เป็น 21 นะครับ ก็จะกลายเป็นว่านะครับ จาก 13 นะครับ จะกลายเป็น 21 นะครับ ลบด้วย 14 ครับ ก็จะเหลือ ถัดมาครับก็จะเป็น 9 นะครับ ลบกับ 2 จะเหลือ 7 นะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเลข 3 นะครับ ลบกับเลข 2 ก็จะเหลือ 1 นะครับ ฐาน 16คำตอบของข้อนี้เป็น 177 นะครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่ 2 ครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 นะครับ จะประกอบด้วย A ขออภัยครับ เป็น FAC 9 จุด A 1นะครับ ฐาน 16 ลบด้วย C E A A จุด 83 นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวเลข 1 นะครับ เลข 1 จะลบ 3 นะครับ ซึ่ง 1 ลบ 3 ไม่ได้นะครับ จะไปยืม A ที่อยู่ด้านหน้าครับ เหลือ 9 แล้ว 1 ตัวนี้นะครับ จะบวกเพิ่มเข้าไปอีก 16 นะครับ จาก 1 นะครับ จะกลายเป็น 17 ครับ 17 นะครับ ลบ 3 17 ลบ 3 นะครับ จะเหลือ 14 นะครับ ซึ่ง 14 นะครับ จะมีตัวแทนค่าก็คือตัว e นะครับ เราก็จะใส่ e ไว้ตรงนี้ได้เลย ต่อมานะครับจะเป็น 9 ลบ 8 นะครับ จะเหลือ 1 ครับ ใส่จุดด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็น 9 ลบ a นะครับ ซึ่ง a ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ จึงไม่สามารถลบกันได้ครับ ดังนั้น 9 นะครับ จึงต้องไปยืม c นะครับ c เดิมทีที่มีอยู่ 12 นะครับ c ที่มี 12 จะเหลือ 11 นะครับ และเลข 9 ตัวนี้นะครับ จะบวกเข้าไปอีก 16 นะครับ ก็จะกลายเป็น 25 นะครับ 25 นะครับ ลบกับ a นะครับ a ตัวนี้ซึ่งมีค่าเป็น 10 นะครับ 25 ลบ a จะมีค่าเท่ากับ 15 นะครับ ซึ่ง 15 นะครับ จะมี f นะครับ เป็นตัวแทนค่า เราจะสามารถใส่ f ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเป็น 11 นะครับ ลบกับ a นะครับ a ตัวนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ก็จะเป็น 11 ลบ 10 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 ต่อมาครับเป็น a ครับ a ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ลบ e ที่มีค่า 14 ไม่ได้นะครับ a ดังนั้น a นะครับ ต้องยืม f ที่อยู่ข้างหน้าครับ f ที่มีค่าเป็น 15 นะครับ จะเหลือ 14 แล้ว a จะจาก 10 นะครับ จะกลายเป็น 26 นะครับ 26 นะครับ ลบ 14 นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 12 นะครับ ซึ่ง 12 นะครับ จะมี c นะครับ เป็นตัวแทนค่า ดังนั้นเราใส่ c ได้เลยครับ ถัดมานะครับ จะเป็น 14 นะครับ ลบกับ c นะครับ c ตัวนี้นะครับ จะมีค่าเป็น 12 นะครับ จะกลายเป็นว่า 14 นะครับ ลบกับ 12 จะเหลือ 2 ครับ ซึ่งคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 2C1F.1E นะครับ จะเป็นคำตอบนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันจนจบนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ